你好，你好，点点头。你好，你好，笑笑。你好，你好，拍拍手。啦啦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 ，我们来学习汉语。各位父母您好，小朋友们你好，我们又见面了，中文活动。สวัสดีค่ะ ผู้ปกครองทุกท่านและเด็กๆที่น่ารักทุกคนเลยนะคะ พบกันอีกแล้วกับกิจกรรมพิเศษภาษาอ่า对了ภาษาจีนนั่นเองค่ะ中文活动เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆกับคลิปวิดีโอที่แล้ว เกี่ยวกับเรื่องอะไรเอ่ย มีทั้งหมด三种เลยมีทั้งหมดสามชนิดเกี่ยวกับเรื่องอะไรคะสามชนิดที่เราเรียนกันไป เกี่ยวกับเรื่องข้าวนั่นเองค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ มีข้าวอะไรบ้างข้าวขาวข้าวสวยใช่ไหมคะข้าวขาวข้าวสวยแล้วก็มีข้าวกล้อง แล้วก็ข้าวอะไรนะอันสุดท้ายที่ปั้นได้ด้วย ข้าวอะไรคะเด็กๆอ่าข้าวเหนียวนั่นเองค่ะ เด็กๆคะจำคำศัพท์ของเราชื่อได้หรือยังเอ่ยหืมจำได้หรือเปล่าอ่าถ้าจำไม่ได้ใช่ไหมคะไม่เป็นไรค่ะ我们再复习一次吧。好了，同学们，那我们复习吧。เดี๋ยวเรามาทบทวนคำศัพท์กันเลยดีกว่าค่ะ ไปแบบรวดเร็วเลยนะคะ เพราะว่าเราชื่อ有游戏给你们玩啊รีบไปเลยนะคะเด็กๆ เพราะว่าเราซื้อมีอะไรที่รออยู่ มีเกมใช่ไหมคะ วันนี้เราชื่อก็เปลี่ยนรูปแบบเกมใหม่ รอเด็กๆอยู่นะคะ อ่า เริ่มกันเลยค่ะ คำที่หนึ่ง第一个种类白米ข้าวอะไรคะข้าวสวยหรือว่าข้าวขาวนั่นเองค่ะ第二个种类อ่าประเภทที่สองนะคะ คือข้าวอะไรออกสีดำๆแล้วก็มีแดงๆด้วยข้าวอะไรนะคะ ข้าวกล้องใช่ไหมคะ ภาษาจีนก็คือเช่าหมี่จะไหลเปี้ยเนาะเช่าหมี่ข้าวกล้องค่ะ第三个种类最后的อันดับอ่าประเภทที่สามนะคะ ประเภทที่สามแล้วคืออะไรเอ่ย ที่ปันปันได้ที่เราชื่อชอบอะที่เราชื่อ特别喜欢อ่ะอ่าที่เราชื่อชอบใช่ไหมคะ ก็คือข้าวอะไรนะ ข้าวติดมือด้วยมีเวลาใช้มือทานใช่ไหมคะ ก็จะติดมือนิดหน่อยคือข้าวอะไรคะข้าวเหนียวนั่นเองค่ะ跟老师一起说糯米糯米อ่ามีทั้งหมดสามคำศัพท์นะคะ如果你们复习完了以后呢，那我们一起玩游戏吧。 Let's go！同学们准备好了吗？大声大声啊！如果你们准备好了，我们开始玩游戏吧。OK，老师เริ่มแล้ว啊，开始了，同学们。
啊，卷一卷啊。อ่า这是什么呢อยู่ในกระติบข้าวอะไรเอ่ยเด็กๆ ข้าว เหนียวนั่นเองค่ะ ข้าวเหนียวภาษาจีนพูดว่า糯什么啊老师说了糯什么糯米这一边呢糯米ข้าวเหนียวค่ะ อันนี้เราชื่อชอบมากๆเลยนะคะอ่า我们选一选吧อ่า再来一遍呢อันไหนเราชื่อเลือกไปแล้วเราชื่อกดออกเลยนะคะเด็กๆ โอเค一二三这是什么呢白什么ข้าวอะไรคะ ข้าวขาวนั่นเองค่ะ ภาษาจีน跟老师一起说哦白米白米ข้าวขาวนั่นเองค่ะ 老师เอาออกแล้ว还有两个还有两个啊เหลือแค่สองอันแล้วนะคะ เราชื่อกดแล้วนะ อ่าตัวอักษรจีนตัวนี้เป็นอักษรอะไร อักษรภาพนั่นเองค่ะ เด็กๆช่วยเราซื้อนับหน่อยนะคะ ว่ามีเมล็ดข้าวทั้งหมดกี่เมล็ด ทั้งหมดกี่เมล็ดนะ เราซื้อใบแล้ว อ่าทั้งหมดสี่อันไหนเอ่ย ใช่อันนี้หรือเปล่า อ่าเด็กๆดูเลยนะคะ一二三四โอเค ตัวอักษรตัวนี้ก็จะเป็นตัวอักษรเกี่ยวกับเมล็ดข้าวนะคะ เด็กๆ跟老师一起说ออกเสียงตาม老师นะหมี่ หมี่ เมล็ดข้าวนั่นเองค่ะ เราเชื่อออกแล้วนะ อันสุดท้ายแล้วต้องหมุนไหมคะเนี่ยเด็กๆ ลองหมุนดูหมุนดู อ่า อันนี้คืออะไรคะเด็กๆ โอ้ ข้าวออกสีจะแดงๆดำๆด้วยใช่ไหมคะ โอเค跟老师一起说哦敲什么敲什么糙米再来一遍呢糙米ข้าวอะไรคะเด็กๆ ข้าวกล้องนั่นเองค่ะ点赞点赞给你们กดไลค์ให้กับเด็กๆทุกคนเลยค่ะ เกมของเราชื่อสามารถฝึกฝน แล้วก็ทบทวนคำศัพท์ ประเภทของข้าวมีทั้งหมด สาม ชนิดบวกกับอักษรภาพของเราชื่ออีก หนึ่งภาพนะคะเด็กๆ เก่งมากๆเลยค่ะเด็กๆ 怎么样呢，同学们？老师的游戏很好玩吗？เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆกับเกมวงล้อคำศัพท์ของเราชื่อยากหรือเปล่าเอ่ย ยากไหมคะเด็กๆ 不难是吗ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ วันนี้นะคะ เราก็จะเป็นการทบทวนคำศัพท์ชนิดของข้าวในรูปแบบอะไรเอ่ยวันนี้ รูปแบบ游戏太棒了อ่าวันนี้เด็กๆยอดเยี่ยมมากๆเลยนะคะ ร่วมสนุกกับเกมของเราชื่อด้วย老师กดไลค์ให้你们点什么大声大声点อะไรคะ点อะไร点赞นั่นเองค่ะ กดไลค์เก่งมากๆเลยค่ะเด็กๆ我们下课吧同学们起立起立แปลว่าอะไรใครจำได้บ้างอ่า起立เราซื้อใบแล้ว起立อ่าเซี่ยเซี่ยเราชื่อทำมือแบบนี้นะคะอ่า一二三谢谢老师呀再见ค่ะเด็กๆ下个视频见面吧ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย。